Open 6 ก็ Dragon ก็รอบนี้ Open 6 ออกมาก็การ์ดก็โอเคมีไดออน ก็การ์ดต้นเกมมีเยอะอยู่ ส่วนปูก็ต้นเกมก็ได้ แล้วก็ late game ก็ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ปลาก็คือโอเค turn 5กับ turn 7ก็คือเก่ง แต่มันก็แค่ตั้งบอร์ดมันปิดเกมไม่ได้ แต่ตั้งบอร์ดได้แข็งอยู่ ส่วน deck นี้คือเหมือนต้อง ramp ไปก่อน turn 3 แล้วก็ turn 4มี Silver Scale Evo ได้ ก็ ramp ได้เหมือนกัน ส่วนพอ ramp เสร็จก็ Dragon Queen Castle ทีนี้ก็ปั๊มพลังป้องกัน ก็ win condition ก็น่าจะต้องทำตัวใหญ่ให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ไม่ได้ เพราะมันไม่มี Burst Damage อย่างมากก็ Tyrant เนี่ย8 damage 8 damage ให้ follower แล้วก็4 damage เข้าหน้า แต่เงื่อนไขก็คือต้องเล่น Condemn ซึ่ง Condemn มีนิดเดียว ก็อาจจะต้องเก็บ drop 1เอาไว้ตัวที่มัน trade แล้ว แล้วก็เล่นกับ Tyrant ก็ได้4 damage เข้าหน้า หรือถ้า Storm ก็จะมี Grand Slam Tamer ถ้าพลังป้องกัน 7 ก็ไอตัวที่ summon มาแล้ว Evo ก็ได้6 damage เข้าหน้า ถ้าได้เล่นกับ Dragon Queen Castle ก็ได้10 damage Evo ได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่ Evo แต่ไม่แน่ว่าจะ summon มา2ตัวหรือเปล่า ถ้า Burst Damage Storm เข้าหน้ามีแค่ตัวเดียวนะ Grand Slam Tamer Evo หรือไม่ก็ Dragon Queen Castle แล้วก็ Tyrant ก็ได้6 damage เหมือนกัน ก็ Silent Gargoyle ลงมา Evo ก็6 damage burst ได้มากสุด6 damage เซราเอลก็มีแค่ Evo แล้วพลังโจมตีเยอะ ส่วนเงื่อนไข Invoke 1-8 นี่ยากมาก Electro Drake Evo ก็ได้7 damage Win Condition คือปั้นบอร์ดให้ตัวใหญ่แล้วก็ปิดเกม Burst Damage ได้แค่ 6 หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย ก็ Silent Gargoyle มาหลายตัว ถ้ายัด deck ไปเยอะๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเกะกะช่วงต้นเกม แต่ถ้าช่วง late game มันก็เล่นตัวอื่นก็ได้ ซอมสเกล Electro Drake หรืออาจจะเป็นปูปลาธรรมดาก็ได้ ก็พอไม่ได้ใส่ drop 7ขึ้นไปเยอะๆ Gone Fishing ก็เลยใส่ใบเดียวพอแล้ว ปลาใส่เพิ่มก็ดีแต่ว่าถ้าการ์ด ramp ไม่ขึ้นมันก็เกะกะ การ์ด ramp ตอนนี้ก็ใช้ drop 3แล้วก็Evo Silver Scale เพราะมันจะได้จั่วด้วย แต่ถ้าใส่ไปเยอะๆที่มันก็เต็ม มันก็ต้องเก็บตัวที่สามารถทำ damage leader ฝั่งตรงข้ามได้ Tyrant จีเซลว่าความสามารถเยอะอยู่ แองเจลิกนี่ก็ดี แต่ไม่มีที่ให้ลงละ เพราะว่ามันต้อง Evo ถึงจะเคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่า Tyrant มันลงมามันทำ damage ได้เลย Shaman ramp นี่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามี Silver Scale แล้ว พอเล่นแรงแล้วก็แพ้รวดก็เล่น Open Six พอเล่น Open Six ก็มี รอบแรกกับรอบ3เหมือนชนะฟรีเพราะฝั่งตรงข้ามไม่ทำอะไรเลย เหมือนลงมาเฉยๆลง Open Six มาเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย มีทักทาย emoticon มา แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ก็ชนะฟรีเจอคนเดิม ก็ไม่รู้เขาจะเล่นทำไม อาจจะเล่นให้ครบๆ รับรางวัล ส่วนรอบ2คอม reset ไม่รู้ว่ามี replay ให้ดูหรือเปล่า คอม reset เลยแพ้ฟรีไปเลย เหมือน3รอบแรกแทบไม่ได้เล่น รอบ1กับรอบ2ชนะฟรีเจอคนเดิม ส่วนรอบ2คอม reset แต่เกมนี้ เหมือน
This one's for my family.
เกมนี้ยังไม่รู้ผล
未来はアーニャに託された。
The sea harbors hopes, dreams, and danger.
ก็ Gone Fishing แทบไม่ได้ใช้เลย deck นี้
闇なんで。
สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนออก Gone Fishing ตอนแรกใส่ไว้1ใบ
Bathe the world in blue.
Let's ring in a miracle.
เนี่ยแล้วก็เด้งหลุดจังหวะนี้
You're a solid fighter.
เนี่ยเด้งหลุดจังหวะนี้แพ้ฟรีเลย คอมมัน reset ก็ตอนแรกนึกว่าจะมาดีแล้ว แล้วก็เกม4ก็เล่นกันปกติ จริง deck นี้ก็พอคาดหวัง5 win ได้เหมือนกัน rank beginner
This one's for my family. I have to act.
ก็ปาเล่น turn 5ไม่ก็ turn 7ช่วงมือเปิดหาการ์ด ramp ดีกว่า
The sea harbors hopes, dreams, and danger.
ก็ไม่มี turn 1เล่น โอเคจวดได้การ์ด ramp ขึ้นมา
Bathe the world in blue.
Turn 5ก็น่าจะเล่นปลาได้
Give yourself over to the abyss.
ก็ turn 6ก็เล่นจีเซล
Be gone!
How long were you standing there?
I eat lizards like you for breakfast.
There'd be no ocean without all of us.
Ah! It won't be long now.
The ocean is just a multitude of drops.
Lizards. Rejoice! I'll join your little team.
The sea makes a nice, comfy home.
ก็กันเบนมัน ฆ่าแล้วมันก็
I eat lizards like you for breakfast.
summon ตัวเองเลยรีมูฟทิ้งไปเลย
Hands of time, heed me!
Mysteries are shy little things, you know.
แต่ตอนนี้เหมือน
Come again!
มือเขาหมดแล้วเหมือนมือเขาจะหมดเลยตั้งบอร์ดไปเลย
Neither heaven nor earth will
ไม่คิดว่าจะเจอฟับเนี่ย เจอฟับเนี่ยก็แย่เลย
Trash with you.
เปลืองการ์ดเคลียร์มัน
How dare you?
Be gone!
ก็ไม่มีอะไรก็ set lethal
To rip you to pieces or rob you blind?
ถ้าเขา เคลียร์ไม่ได้ก็
I wasn't even trying.
Silent Gargoyle Storm Evo ได้ถ้าเขาเคลียร์บอร์ดไม่ได้
Stop!
ก็ต้องเคลียร์บอร์ดไปบางส่วนก่อน
You've come awfully far to see me.
แล้วก็เลือดเหลือน้อย แล้ว
It takes two wings to fly.
เลือดเหลือน้อยต้องเคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามเข้าไปบางส่วน
Give yourself over to the abyss. Live by the saddle, die by the saddle.
อย่างนี้ก็จบ
It won't be long now.
นี่ก็จบละเขาก็เคลียร์ปูไม่ได้
What's another word for a... I am stuck.
Not a double fault.
You're a solid fighter.
ก็เกมนี้ก็ไม่ตึงมาก แต่ก็โดนกดดันหลังจากฟาฟเนียลงมา ส่วนเกมสุดท้ายเจอ grandmaster เกมนี้ก็ตึงอยู่ เจอ grandmaster Dragon เหมือนกัน
This one's for my family.
I'll chill you to the bone.
มือเปิดถือว่าโอเคมีการ ramp แล้วก็ Silver Scale ก็ ramp ได้ Grand Slam ขึ้นมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มีใบยัดเข้า deck
Hankering for some seaweed? I'm your spirit.
Turn 3ก็ ramp ไป
Bathe the world in blue.
แล้วก็ฉลามมาพอดีก็เล่นให้เต็ม curve
I can always regrow my tail.
กดดันให้เขาต้องเคลียร์ เขาก็เคลียร์ได้ อีโวได้เราก็ใช้ Silver Scale ได้ ramp แล้วก็จั่ว
Be gone!
แต่เซราเอลไม่ได้เล่นนะหาจังหวะเล่นไม่ได้
White Frost gather.
เลยลงตัวนี้ไป buff ลง Storm Scale ไป buff
Let ice claim you.
ก็ลงปลาไปตั้งบอร์ด
Divine punishment.
Someday, we'll fly together.
แต่เขาก็เคลียร์บอร์ดได้
I eat lizards like you for breakfast.
No matter how long it takes.
ก็ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้ก็ set lethal แล้ว
The sea makes a nice, comfy home.
แต่เขาเคลียร์ ปูได้
I eat lizards like you for breakfast.
Once shall flee before me.
Revenge is best served cold-blooded. Magnificent!
ก็เคลียร์ได้หมดเลย
It takes two wings to fly.
Rejoice! I'll join your little team. Rejoice! I'll join your
It won't be long now.
little team. Let's heat things up!
Come again!
Rejoice! I'll join your little... Dread Drakes will set the world aflame! Dread Drakes will set the world aflame!
ก็ลงไปกดดันบอร์ด Electro Drake ได้
Bathe the world in blue.
5 damage Silent Gargoyle ได้4 damage
There'd be no ocean without all of us.
ถ้าเขาเคลียร์ไม่หมด ถ้าเคลียร์ไม่หมดก็จบแล้ว ก็ จั่วได้การรีมูฟพอดีก็เลยเกมจบ
The sea makes a nice, comfy home.
Am I melting?
ก็4 win แบบงงๆรอบนี้ รอบนี้ก็ arena ได้4 win ซึ่งสู้จริงๆแค่2รอบ รอบ2ประมาณว่าคอมมัน reset คอมมันค้างแล้วก็ reset เองก็เลยแพ้เลย ก็เกมนั้นก็เหมือนบอร์ดนำด้วยกำลังตั้งบอร์ด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่บอร์ดกำลังนำ ก็เคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ตั้งบอร์ดได้ แต่คอม reset ส่วนเกม1กับเกม3เจอคนเดียวกัน เหมือนฝั่งตรงข้ามไม่อยากเล่นไม่ทำอะไรเลย แค่กด emote อย่างเดียว กด emoticon ทักทาย แล้วก็ไม่เล่นอะไรเลย ส่วนสู้จริงๆก็แค่2รอบหลัง ก็รอบสุดท้ายเจอ Grandmaster ก็เกมก็โอเคอยู่ แต่ว่าเขาน่าจะตามบอร์ดไม่ทัน เพราะว่าพอ ramp นำแล้วก็บอร์ดมันก็จะเคลียร์ยากอยู่เวลาลงตัวใหญ่ ก็ดูรางวัล รอบนี้ก็เอาไดออนนะ ตอนนี้ buff มาเก่งมาก ไทยแลนด์ก็เล่น Condemn Castle Dragon Queen Castle ก็เล่นกับ Double Dragon ก็ต้องจัด deck ให้มันเฉพาะ Grand Slam Tamer ก็เล่นได้ ปั๊มพลังป้องกัน แต่ตอนนี้ไดออน buff มา โอเค อ้าว รอบนี้ได้ ticket ด้วย ปกติ4 win มันไม่ได้ ticket ปกติต้อง5 win ก็ไม่เป็นไรก็รอบนี้ถือว่าโอเค